สวัสดีครับออฟ GoNoGuide วีซ่า หัวข้อนี้ ขอวีซ่าไปเยี่ยมคุณป้าครอบครัวที่นอร์เวย์ไม่ง่ายอย่างที่คิด เดี๋ยวค่อยเล่าว่าทำไมไม่ง่ายทีนี้อันนี้คือเป็นหัวข้อที่ออฟจะมาเล่าเคสของ ที่เพื่อนๆมาให้ GoNoGuide ช่วยแล้วก็เล่าเคสจากจดหมายแนะนำตัวเป็นหลักแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการวิเคราะห์ต่างๆนะครับอันนี้ก็เกริ่นก่อนนิดนึงว่าเป็นประมาณไหนนะก็คือคนนี้เขาเป็นพนักงานบัญชี ทำงานกับบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่ง รายได้โอเคมากๆแต่ว่าที่ติดอยู่ก็คือว่า คนที่เขาไปเยี่ยมเนี่ยก็คือคุณป้าซึ่งเปรียบเสมือนแม่คนที่สองของเขาอันนี้คือข้อมูลจากที่เขาให้มา แต่ว่าคุณป้าคือคนละนามสกุลและก็เป็นญาติที่ห่างมาก เรียกว่านับญาติกันไม่ได้ <laughs> ไม่มีหลักฐานการนับญาติกัน เป็นญาติห่างมากฉะนั้นก็คือ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเป็นคนช่วยดูแลคนนี้มาตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก ครับก็คือคุณป้าไปอยู่นอร์เวย์นานแล้วแล้วก็อยากจะเชิญไปเยี่ยม ครับก็ โอเคก็คือ เดี๋ยวเรามาดูจดหมายแนะนำตัวกันนิดนึง โดยปกติการขอวีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ยก็คือจะผ่านง่ายถ้าเกิดว่ามีหลักฐานราชการยืนยันซึ่งมักจะเป็นญาติที่ใกล้ชิดกัน ใช่ไหมก็คือญาติที่ใกล้ชิดกันมากพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยา เพราะว่ามีหลักฐานราชการยืนยันทะเบียนบ้านสูติบัตรทะเบียนสมรส แต่ว่าห่างออกไปนิดนึงยังพอหาได้ พี่สาวพ่อน้องสาวแม่อะไรอย่างนี้ห่างไป1เลเวลก็คือเอา หลักฐานอย่างทะเบียนบ้านของ ต่างๆมาเชื่อมโยงกันได้แต่นี่คือห่างไปหลายเลเวลมาก แถมยังคนละนามสกุลกันด้วยครับก็เลย พิสูจน์ความสัมพันธ์กันยากนิดนึง ครับก็จดหมายแนะนำตัวเนี่ยก็จะแบ่งเป็น หลายๆย่อหน้าแต่ละย่อหน้าก็จะเป็นเรื่องเรื่องนึงไปเลยอย่างเงี้ยนะก็คืออย่างย่อหน้าแรกเนี่ยก็จะเริ่มต้นด้วยการ เกริ่นก่อน ก็คือข้อมูลของผู้ยื่นข้อมูลของผู้เชิญใช่ไหมชื่อนามสกุลหมายเลขพาสปอร์ต แล้วก็ผู้เชิญทำอะไร อย่างนี้อย่างเคสนี้ก็คือเราเนี่ยอยากจะขอวีซ่าเชงเก้นไปเยี่ยมคุณน้าซึ่งตอนนี้เป็น citizen ของนอร์เวย์ไปแล้ว ครับคุณน้าเชิญเอง โดยปกติแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็น citizen หรือยังก็มักจะเชิญเองถ้าเกิดยังไม่เป็น citizen อาจจะแค่ไปอยู่ไม่กี่ปี ยังไม่มีพาสปอร์ตนอร์เวย์เลยก็ อาจจะเป็น ให้สามีหรือคู่สมรสชาวนอร์เวย์เชิญแทนอย่างนี้ครับประเทศอื่นด้วยนะคล้ายๆกันครับแล้วก็คือไป แค่ประมาณ21วัน ก็ถือว่าไม่นานสำหรับเยี่ยมเยียน แล้วก็ ตอนย่อหน้าที่2ออฟก็มักจะเป็นคือไม่ต้องตามนี้ก็ได้อันนี้คือมันเป็นสไตล์ของออฟเองก็จะเป็นเรื่องของงานก็คือเขากำลังตอนนี้เขาทำงานบริษัทอะไร ทำงานประจำมา เกือบ5 ปีแล้ว แล้วก็บอกหน้าที่ไปก็คือตอนนี้เป็นตำแหน่ง อะไรเป็นตำแหน่งนักบัญชี ที่บริษัทนี้ทำงานมาตั้งแต่วันเดือนปีไหนซึ่งรวมๆแล้วก็ เกือบ5 ปีแล้ว แล้วก็ หน้าที่ก็คืออย่างเช่น เขาเรียกอะไร <laughs> ก็บัญชีนะ <laughs> ทำเกี่ยวกับการเงินทำภาษีทำอะไรพวกเนี้ยครับแล้วแต่ผู้ยื่นบอกอะไรมา ครับแล้วก็เงินเดือนครับก็ 20,000 ต้นๆแล้วก็ รวมๆก็ บริษัทอะไรตั้งอยู่ที่ไหนครับแต่เกิดว่าบริษัทที่อาจจะพูดชื่อแล้วอาจจะไม่รู้ว่าทำอะไรก็อาจจะต้องบอกนิดนึงว่าบริษัทนี้ทำอะไรใช่ไหมอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งต่างๆครับแล้วก็ย่อหน้าถัดมาก็คือกรณีเยี่ยมญาติเนี่ยเราต้องอธิบายความสัมพันธ์นิดนึงว่าญาติคนนี้กับเราเนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไง ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ใครเชิญใครก็ได้ใช่ไหมแล้วก็อ้างเป็นญาติกันถูกไหมอย่างสมมติว่าคนที่อยู่ต่างประเทศอยากจะอ้างใครเป็นญาติบอกวงเล็บอาจจะมีจุดประสงค์แอบแฝงเพราะว่า ประเทศนั้นๆเขากลัวคนหนีเข้าเมืองกลัวแอบไปทำงานฉะนั้นอยากได้คนงาน <laughs> ก็บอกว่าให้ไปหาใครมาให้หน่อยหมายถึงคนที่อยู่ไทยให้ไปหาใครมาให้หน่อยแล้วก็เมคว่า คนนั้นน่ะที่จะเชิญมาเนี่ยวงเล็บเชิญมาแอบทำงานเนี่ย เป็นญาติกันอ้าวอย่างนี้ก็เมคได้สิถูกไหมฉะนั้นเขาก็เลยต้องมีการให้เชื่อมโยงความสัมพันธ์กันนิดนึง ว่าเป็นญาติกันจริงๆหรือเปล่าหรืออย่างน้อยก็รู้จักกันจริงๆครับอย่างเคสนี้เราก็ มีบอกในจดหมายแนะนำตัว ว่า เป็นญาติฝ่ายแม่แล้วก็ คือใกล้ชิดกันมากตั้งแต่เขายังเด็กนี่เป็นเหตุผลยอดฮิตนะ <laughs> ครับ ก็คือบอกไปแหละแต่ก็คืออิงตามความเป็นจริงด้วยแต่ว่าใส่สีตีไข่ไปหน่อยนึงก็ได้เพราะเขายังไงก็ไม่ได้ไปรู้ขนาดนั้นหรอกแต่ก็อิงตามความเป็นจริงพอสมควร ก็คือ เคยดูแลกับผู้ยื่นเนี่ย คุณน้าเคยดูแลผู้ยื่นก็เหมือนกับเป็นแม่คนหนึ่ง แล้วก็ยังเรียกคนนี้ว่าเหมือนเป็นแม่ด้วย ครับแต่หมายความว่าอายุต้องห่างกันระดับหนึ่งด้วยนะถ้าอายุใกล้กันมากแล้วบอกว่าเป็นแม่นี่มันไม่ได้นะ <laughs> หมายถึงว่าเรียกเหมือนแม่นี่ก็ไม่ได้นะ <laughs> อายุห่างกันระดับหนึ่งครับแล้วก็ <laughs> ช่วยจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆด้วย สมัยก่อนครอบครัวอาจจะขัดสนเรื่องฐานะก็ได้คุณน้ามาช่วยก็คืออันนี้คือก่อนที่คุณน้าจะย้ายไปนอร์เวย์ ครับแล้วก็ คือโอ้โห support มาจนกระทั่ง เรียนจบปริญญาได้งานเลย นะ นี่อิงตามความเป็นจริงด้วยนะ แล้วก็ อ๋อแต่ว่าเขาก็ มีหน้าที่ เหมือนกันว่าตอนคุณน้าก็มีคุณพ่ออยู่ของตัวเองอยู่ที่ไทยใช่ไหมก็มีหน้าที่ไปช่วยดูแลคุณพ่อของคุณน้าบ้างเป็นบางครั้ง ครับโดยที่คุณน้าส่งเงินมาช่วยเหลืออันนี้เนี่ยไอ้ตรงจุดนี้ก็จะมีหลักฐานอยู่ก็คือยอดเงินที่โอนเข้ามา ตรงนี้ก็สามารถส่งเป็นหลักฐานได้นะว่าช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย ครับจะช่วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่เถอะแต่นี่คือเหมือนว่าวันให้ช่วยดูแลคุณพ่อ ของผู้เชิญให้แล้วก็มีค่าช่วยเหลือค่าใช้จ่ายต่างๆโอนมาให้กับผู้ยื่นที่จะไปช่วยดูแลอะไรอย่างนี้ ครับก็หลักฐานการโอนนั่นแหละ ส่งได้เนี่ยก็คือถือเป็นหลักฐานความสัมพันธ์อย่างหนึ่งใช่ไหมว่าผู้เชิญเขาเคยโอนเงินให้ ครับแล้วก็ คุณน้า ก็กลับมาไทยทุกๆปีอยู่แล้ว
หรือป้า
ป้าวะ <laughs> เดี๋ยวมาน้าเฉยเลย <laughs> ป้าตามหัวข้อคุณป้า มาน้าเฉยเลย
คือไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดจริงๆเหรอ
ไม่มีเป็นญาติห่างๆ
อ่ะญาติห่างๆก็คือสืบสายเชื้อ
เราจะนับยังไง
ไม่ได้ คือไม่ได้มีสายเลือดอะไรกันเลยแต่แค่ว่านับกันเป็นป้าอย่างนี้หรอ
ไม่เป็นญาติฝ่ายแม่แต่ว่าญาติห่างออกไป
แต่ ก็คือมีสายเลือดกันจริงๆแต่ว่าห่างมากซะจนหาหลักฐานไม่ได้
ใช่ แล้วก็เกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ยถ้ายังพอจะโยงกันได้อยู่บ้างนะ ยังพอจะสืบเรื่องอะไรนะเทือกเขาเหล่ากอกันได้อยู่บ้างนะแนะนำให้เขียน Family Tree ก็คือ เป็นFamily Tree ก็เหมือนเป็นผังต้นไม้ว่าเริ่มต้นจากบรรพบุรุษคนไหน แล้วก็โยงมาสู่สมมุติว่าเป็นปู่ great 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 grandfather อะไรอย่างเงี้ยปู่ โคตรทวดอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มต้นจากคนนั้นเสร็จแล้วก็ ครับออกมาเป็น ปู่ทวดย่าทวดเฉยๆแล้วออกมาเป็น อะไรปู่กับย่าของทั้งสองสายแล้วก็โยงกันลงมาถ้ายังพอจะนับกันได้อยู่นะ ครับคือแค่นั้นมันไม่ได้พอหรอกแต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่ทำแค่นั้นแหละ ก็คือคุณน้าก็ ถัดมาก็คือ ทำอะไรร่วมกันบ้างครับย่อหน้าถัดมาคือย่อหน้าที่3นั่นก็คือเราอธิบายความสัมพันธ์ไปแล้วซึ่งจำเป็นนะ ที่จะบอกสถานทูตว่า เรากับผู้เชิญเกี่ยวข้องกันยังไงแล้วก็ย่อหน้าที่4ก็คือ เคยทำอะไรร่วมกันบ้างก็คือคุณน้ากลับมาไทยทุกปีเพื่อที่ นายอยู่ป้าคุณป้ากลับมาไทยทุกปีเพื่อมาเยี่ยมคุณพ่อของเธอแล้วก็เมื่อคุณป้ากลับมา ก็จะต้องมาอยู่บ้านฉัน เพราะว่าคุณป้าบ้านอยู่นอร์เวย์ตั้งเป็น10 ปีแล้วแต่เอา ใ<laughs> ช่ไหม ก็ คุณพ่ออาจจะฝากให้คนอื่นดูแลอยู่แล้วก็ผู้ยื่นไปช่วยดูแลบ้างบางครั้งไงใช่ไหมก็ ก็จะมาอยู่บ้านของผู้ยื่น แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันไปรถทริปอะไรอย่างนี้ไปทะเลภูเขาน้ำตกอะไรอย่างนี้ถ้ามีชื่อสถานที่ก็ใส่ไปครับมีความทรงจำที่ดีร่วมกัน แต่ว่าเพราะว่าโควิด ซึ่งอันนี้เป็นเหตุการณ์พิเศษ มีหรือไม่มีก็ได้ พอดีช่วงโควิดมันประเทศปิดใช่ไหมหลายปีก็ไม่ได้เจอกันเลยอันนี้เหตุการณ์พิเศษครับขึ้นอยู่ว่ามีหรือไม่มี แล้วก็ ถัดไป ก็คือเหตุผลในการเชิญ เพราะว่าคุณน้าอยากจะตอบแทนที่ดูแลคุณน้าอย่างดีตอนที่คุณน้ามาไทยอันนี้เหตุผลยอดฮิตอีกเหมือนกันนะ แล้วก็ช่วยยังอีกอันนึงที่เหตุผลพิเศษที่ช่วยดูแลคุณพ่อของเธอแทนตัวคุณน้าเองเอ้ยนายแล้วป้าคุณแทนตัวคุณป้า ครับก็คือแล้วก็อยากให้
ในจดหมายก็เขียนว่าอันนั่นแหละ
อ่านเราก็เลยพูดตามจดหมายไงอ่าน
อัน ก็คือจะน้าหรือป้าก็เป็นคำอันอย่างเดียว
ก็เป็นอ่านเหมือนกัน
อันตี้อย่างเดียว
เลยเผลอน้าอยู่เรื่อย ครับ
ไม่เกี่ยว
ก็อยากให้เห็นความสวยงามของนอร์เวย์อยากจะโชว์ว่าคุณป้าอยู่ยังไง ครับแล้วก็ให้เป็นประสบการณ์ที่ดี ครับก็ถ้าอันนี้ยังอายุไม่เยอะก็พูดเป็นประสบการณ์ดีครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรเป็นประสบการณ์ที่ดี จะได้เพิ่มอะไร เห็นโลกกว้างอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็บังเอิญ ช่วงที่ไปก็ตรงกับช่วง อะไรอ่ะช่วง สงกรานต์ มีเวลาไปได้ มีเวลาได้ลาได้สัก3 สัปดาห์เพราะสงกรานต์ก็ไปแล้วอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมก็ลาเพิ่มอีกหน่อยนึงก็พอไปได้อยู่ ครับเดี๋ยวอายุมากกว่านี้จะไปไม่ได้เพราะหน้าที่การงานหรือภาระมากขึ้นอะไรก็ว่ากันไป คือเหตุผลเป็นแล้วแต่คนนะอันนี้คือเรายกตัวอย่างครับแล้วก็ ย้อนหน้าถัดมาคือการการันตีค่าใช้จ่าย ก็คือเคสนี้ออกให้หมดอยู่แล้วคุณน้าของฉันก็ คุณป้าของฉัน
ก็ได้เอาเปรียบ
เอาน้าขอน้าแล้วกันนะชอบเปิดอยู่เรื่อยเลยคุณน้าของฉันเนี่ย ก็การันตีจะออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างตอนที่ฉันไปนอร์เวย์ทั้งให้ที่พักทั้งออกเรื่องการเงิน หรืออื่นๆคือเราปกติเราก็ใส่อยู่แค่นี้ใครจะเพิ่มอีกก็ได้นะแล้วแต่เอาใส่แค่นี้เองใครจะเพิ่มตั๋วเครื่องบินเพิ่มประกันหรืออะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ฉันก็อยู่ที่บ้านของเธอตลอดระยะเวลาในทริปนี้ ก็ไป3 สัปดาห์ไง แล้วก็สุดท้าย ก็คือการความผูกมัดกับประเทศ ครับเราก็เริ่มต้นด้วยว่าฉันจะปฏิบัติตามกฎทุกอย่างในประเทศนอร์เวย์และฉันจะออกจากนอร์เวย์ก่อนที่วีซ่าจะหมดอายุแน่นอนก็คือในวันที่ ครับตามในใบสมัครวันกลับ เพราะว่าฉันจะต้องปึ๊บกลับมาทำอะไร อย่างเคสนี้ก็กลับมาทำงานประจำต่อที่บริษัทอะไรซึ่งตอนนี้ทำมาเกือบจะ5 ปีแล้ว ดูซะหมายถึงว่าในใบรับรองงานอ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าเขาดูจากใบรับรองงานได้แต่เราก็อ้างอิงไปให้เขาเนาะเหมือนกระตุกต่อมสถานทูตนิดนึง5 ปีนะ5 ปี ทำตั้ง5 ปีแล้วอย่ากลัวว่า จะหนีไปทำงานที่นั่นฉันทำที่นี่5 ปีแล้วอะไรประมาณนี้ ครับคือหมายถึงว่า <laughs> ไม่ได้ให้ไปโพ่งขนาดนี้แต่หมายถึงว่าแบบเหมือนกระตุกต่อมประมาณนี้ไง ครับแล้วก็ ยังจะต้องมีหน้าที่ช่วยดูแลคุณพ่อของคุณน้าอีก คุณพ่อของคุณน้าอีก อันนี้แล้วแต่เหตุผลพิเศษของแต่ละคนนะ เพราะว่าอันนี้เขามีสลิปไอ้ที่ คุณน้าโอนเงินมาอยู่แล้วไง ก็พออ้างอิงได้อยู่คือจะพูดอะไรก็พูดได้แต่ว่า เขาจะเชื่อหรือเปล่าคือหลักฐานว่ามีไหมและฉันยังมีแมวที่น่ารักแถมชื่อแมวอีก แล้วก็มีบ้านไม่ใช่มีรถยนต์ของตัวเอง ซึ่งคุณน้าเนี่ยช่วยออกเงินซื้อรถนี้ให้อีกต่างหากด้วยช่วยสมทบอีกมีหลักฐานด้วยไหมทั้งทะเบียนรถทั้งที่คุณน้าเคยส่งเงินมา ในนี้อย่างเงี้ย ถ้ามีอีกก็โอเคไง แล้วก็ มีคอนโดเป็นชื่อตัวเอง คือไอ้เรื่องหลักฐานเนี่ยแล้วแต่ว่าจะมีหรือไม่มีนะครับอย่างของตอนออฟส่งเนี่ยก็ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรนะ <laughs> ฉะนั้นก็แล้วแต่นะคือเหมือนเป็นการแบบเสริมฐานเฉยๆยิ่งมีเยอะยิ่งดี หมายถึงถ้ามันมีถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไปควานหาหรอก ครับอันนี้คือออฟคิดเองไอ้เรื่องเหตุผลกลับไทยเพราะว่าเวลาสถานทูตปฏิเสธเนี่ยมักจะติ๊กข้อนี้มาทุกรอบกลัวจะไม่กลับประเทศหลังจากที่จบ การเดินทางแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยเราคิดเองเลยงั้นก็หาหลักฐานมาอุดช่องโหว่เฉยๆครับมีหรือไม่มีแล้วแต่บุคคล ทีนี้ แน่นอน <laughs> ผ่านแน่นอน แต่ว่าเคสแบบนี้จะไม่ผ่านถึงแม้ว่าผู้ยื่นจะทำงานดีไงก็ตามถ้า หลักฐานความสัมพันธ์ไม่แน่นครับนี่เลยบอกว่า ไม่ง่ายอย่างที่คิด บางคนก็ย่ามใจโอ้ยฉันก็ทำงานก็ดีใบรับรองการทำงานก็มีคอนโดรถอะไรก็มีวงเล็บส่งไหม บอกว่ามีเฉยๆแล้วส่งไหมล่ะทะเบียนรถยนต์ทะเบียนบ้าน อะไรประมาณเนี้ยส่งไหมล่ะที่มีชื่อตัวเองเป็นเจ้าบ้านน่ะไม่ได้ส่งแหมแล้วเขาจะไปรู้ได้ไง ก็ ไอ้ส่วนของมั่นใจว่าตัวเองมีงานมีทรัพย์สินอะไรเนี่ยก็เรื่องนึงก็มาเลย แต่ว่าจะบกพร่องเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้เชิญ บางคนมีรูปแค่รูปเดียวแถมยังเป็นรูปตอนเด็ก แบบว่า <laughs> แล้วเขาจะรู้ไหมอะ รูปตอนเด็กหมายว่าคุณป้ายังสาวอยู่ตัวเองยังเด็กกระเปียกแล้วเขาจะรู้ไหมอะ ใช่ไหมก็แสดงว่าความสัมพันธ์ต้องชัดเจนอย่างเคสนี้ก็คือแน่นอนรูปถ่ายเยอะเพราะคุณป้ามาไทยทุกปีอยู่แล้วฉะนั้นใครยังไม่ได้ทำก็ทำไว้ ถ่ายให้เห็นหน้าชัดเจนด้วยนะไม่ใช่ไปถ่ายด้านข้างดูไม่ออกว่าใครหรือถ่ายรูปหมู่ ใครว่าอยู่ตรงไหน <laughs> เอาเน้นรูปคู่ เน้นรูปคู่หรือถ้ามีคนอื่นก็เอานิดหน่อยให้เห็นสองคนชัดเจนผู้ยื่นผู้เชิญ ครับต่อให้ญาติห่างแต่ว่ามีรูปถ่ายชัดเจน มีรูปคุยวิดีโอคอล ถ้าอ้างว่าคุยประจำกันบ่อยๆอยู่แล้วอ่ะก็หลายไหนอ่ะหลักฐานก็นี่ไงคุยเห็นหน้าไงคุยวิดีโอคอล แล้วก็ เรื่องหลักฐานราชการนี่ไม่มีเพราะว่านับญาติกันไม่ได้ <laughs> คือเป็นญาติกันแต่ว่ามันห่างเราก็เลยให้ทำ Family Tree อย่างที่เราบอกโยงจากบรรพบุรุษคนไหนแล้วก็แยกสายกันมาจนถึงผู้ยื่นกับผู้เชิญอย่างน้อยก็พอนับญาติกันได้บ้างแน่นอนบรรพบุรุษแต่ละคนก็ใส่ชื่อกับนามสกุลภาษาอังกฤษแค่นั้นก็พอไม่ต้องมีรูปอะไรหรอกมันบางทีมันหาไม่ได้ ครับก็ทำ Family Tree ส่ง รูป ถ่ายคู่รูปวิดีโอคอลเยอะโอเคผ่านแต่คนที่ต่อให้งานดีแต่ไม่ผ่านเพราะว่ารูปน้อย บอกให้คุยวิดีโอคอลก็ไม่คุย มั่นใจสุดๆก็ไม่ผ่านก็มีไม่ใช่ว่ามาเจอเราแล้วผ่านทุกคนก็ไม่ใช่ก็คือคนที่แบบได้ให้ความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ผ่านอยู่
แต่จริงๆก็ไม่ได้ จะต้องเป็นญาติกันเท่านั้นต้องมี หลักฐานราชการเท่านั้นอาจจะเป็นเพื่อนกันจริงๆก็ได้ใช่ไหม
เป็นเพื่อนกันก็ได้เนี่ยจริงๆเคสเนี่ยคือ มีค่าเท่ากับเคสเพื่อนเลยนะ เพราะว่าไม่มีหลักฐานราชการยืนยันความเป็นญาติไงมันก็คือสถานภาพเท่ากับเพื่อนอาจจะเราอาจจะสามารถเขียน Family Tree ส่งได้แต่ก็ไม่ได้มีมันก็คือแค่เขียนไงมันไม่ได้มีหลักฐานไงอาจจะแน่นกว่าเพื่อนจิ๊ดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือเคสของเพื่อนนั่นแหละ ครับฉะนั้นใครมีเพื่อนเฉยๆเพื่อนเฉยๆนะไม่ใช่เพื่อนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็ทำได้
ใช้หลักการเดียวกันอยู่
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขาจะเชื่อได้ยังไงว่าเราเป็นเพื่อนกันจริงๆนั่นแหละ ก็ต้องแต่ละคนก็ต้องไปคิดเอาเองเนาะ
ก็หลักฐานก็มีทั้งรูปถ่าย รูปวิดีโอคอลหลักฐานการโอนเงินแต่เพื่อนเนี่ยอาจจะอ่อนกว่าเพราะว่าเพื่อนจะไม่เคยน่าจะไม่ได้โอนเงินให้ เพื่อนก็จะอ่อนกว่า หรือเราบอกว่าอ๋องั้นทำเป็นโอนมาเพิ่งจะโอนมาแค่ไม่กี่วันก่อนขอวีซ่าเขาก็ดูออกแต่ถ้าโอนมาก็คือต้องเหมือนโอนเป็นปกติหรือว่าโอนมานานแล้ว อะไรอย่างนี้หรือถ้าโอนประจำยิ่งดี
แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันใครเพื่อนใครเขาจะโอนเงินให้เพื่อนเป็น
ฉะนั้นหลัก
ใช่ไหมเป็นสมมติว่าที่มีเพื่อนจริงๆอ่ะที่เป็นผู้หญิงอ่ะคือไม่ใช่เป็นแฟนด้วยนะคือเป็นเพื่อนกันจริงๆอย่างเงี้ย
ก็เลยบอกว่า
มันยาก
เพื่อนจริงๆไม่ใช่เพื่อนพิเศษ
เออ
<laughs> ครับ
แล้วจะขอยังไง
ก็ต้องรูปอย่างเดียวแหละ
ไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลย
รูปให้มันเยอะที่สุด ถ้าเป็นเพื่อนกันจริง แล้วก็ถ้าเกิดรูปน้อยก็ทำรูปวิดีโอคอลให้เยอะที่สุด มันชดเชยกันไม่ค่อยได้หรอกแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำครับรูปน้อยต้องเอารูปวิดีโอคอลคุยเยอะๆ คุยหลายๆวัน คุยหลายๆเสื้อผ้าหลายๆแบบแล้วก็เอกสารผู้เชิญต้องครบอย่างเคสนอร์เวย์เนี่ยก็เขาก็มีใบการันตีอยู่แต่ว่าไม่ต้องไปรับรองกับราชการที่ไหนก็คือกรอกมือแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาหรือนอร์เวย์ก็มีใบการันตีให้กรอกออนไลน์แล้วก็ส่งโค้ดมาก็ได้เหมือนกัน
แต่นอร์เวย์เขาจะเน้นเรื่องว่าได้เจอหน้ากันจริงๆแล้วเนาะ
ใช่เขาจะซีเรียสถ้าเกิดว่าใครไม่ค่อยมีหลักฐานมักจะไม่ผ่าน
หลักฐานนี่คือหมายถึงหลักฐานในการเจอหน้ากันจริงๆเงี้ย
หลักฐานรูปถ่าย ใช่
ถ้ายังไม่เคยเจอหน้ากันเลยไม่เคยเจอตัวกันเป็นๆเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็อาจจะยากนิดนึงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้
แล้วก็อ้าง คือเราพูดจดหมายแนะนำตัวเพราะว่าเราเขียนยังไงเราก็ต้องส่งอันนั้นนะ เราเขียนในจดหมายแนะนำตัวว่าคุณน้ากลับมาไทยทุกปีก็คือต้องส่งตาประทับเข้าไทยให้สถานทูตดูด้วยเป็นการพิสูจน์ไง ก็คือเอกสารผู้เชิญก็มีใบการันตีแล้วแต่ประเทศนะว่าต้องทำหรือเปล่า และต้องส่งตัวจริงมาหรือเปล่าก็ต้องดูอย่างนอร์เวย์นี่ไม่ต้องส่งตัวจริงแค่ถ่ายรูปมาหรือส่งกรอกออนไลน์ส่งโค้ดแล้วก็จดหมายเชิญ ครับเรามีวิธีเขียนจดหมายเชิญเป็นตัวอย่างเป็นอีบุ๊กอยู่ดูใต้วิดีโอได้หรือ gonoguide.com/letter จดหมายแนะนำตัวด้วย จดหมายงานด้วย วิธีทำใบรับรองงานครับก็คือจดหมายเชิญใบการันตีตาประทับเข้าไทย statement bank statement การเงินย้อนหลัง3เดือนที่มีเงินฝากเข้าถอนออกของผู้เชิญ ครับหลักๆก็คือเท่านี้แล้วที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับผู้เชิญจะส่งอะไร เรื่องทรัพย์สินเรื่องงานเรื่องอะไรแล้วแต่ไม่ได้เป็นภาคบังคับเป็น option ครับก็ทีนี้ มีอะไรอีก ก็คือ สิ่งที่สถานทูตมักจะตรวจสอบ ก็คือการเงินของผู้ขอมีความมั่นคงหรือไม่วงเล็บแล้วบอกเอง ถ้ากรณีความสัมพันธ์เราอ่อนรูปเราน้อยทำยังไงก็หามาไม่ได้การเงินของเราต้องมั่นคงจริงๆซึ่งคนขอเยี่ยมเยียนมักจะการเงินไม่มั่นคง <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเดินบัญชีล่วงหน้านั่นแหละที่ไม่ได้ฝากเงินก้อนใหญ่สองความสัมพันธ์กับผู้เชิญจริงหรือไม่อันนี้เราบอกไปแล้วถ้ามีรูปเยอะเห็นหน้าชัดเจนทั้งคู่โอเค เหตุผลการเดินทางชัดเจนหรือไม่ ครับก็คือถ้าเคสเยี่ยมเยียนนี้ก็คือ จดหมายเชิญที่ผู้เชิญระบุมา ว่ายังไง ดูในอีบุ๊กเราได้แล้วก็เอกสารครบหรือไม่ทั้งฝั่งสองฝั่งเลยนะผู้เชิญบอกไปแล้วต้องเอาให้ครบ ความสัมพันธ์ ต้องครบส่วนผู้ยื่น แม้จะมีคนการันตีค่าใช้จ่ายก็ต้องส่งให้ครบขึ้นอยู่กับเราอ้างอะไรเราอ้างในนี้เคสนี้ทำงานประจำก็ใบรับรองงาน แล้วก็เรื่องการเงินต่อให้มีเงินน้อยหรือไม่มี ครับอันนี้คือเคสนี้เขาโอเคระดับหนึ่งแต่ถ้าสมมติใครมีเงินน้อยยังไงก็ต้องส่งมีมากมีน้อยยังไงก็ต้องส่งก็คือดูรายการเอกสาร ถ้าเขาบอกอะไรมาก็ต้องเอาตามนั้นให้ครบ ครับแล้วก็ถ้ามีทรัพย์สินต่างๆก็ส่งไปด้วย ทะเบียนบ้านที่เป็นชื่อตัวเองเป็นเจ้าบ้านนะแล้วก็ทะเบียนรถหรืออื่นๆแต่ว่าต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ ครับใครทำไม่เป็นก็ติดต่อ GoNoGuide ได้ โอเคนะครับตอนนี้ก็
ก็หรือถ้าเกิดว่าจะทำเองสำหรับสมาชิก YouTube ก็เข้าไปที่ gonoguide.com/norwayvisa จะมีลิงก์สำหรับสมาชิกอยู่ หรือว่าถ้าไม่เป็นสมาชิกก็เป็น อีบุ๊กก็ได้ gonoguide.com/nw
ใช่แล้วครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรถามที่คอมเมนต์ได้ทุกวิดีโอแล้วก็ติดตาม GoNoGuide ก็คือ gonoguide.com ขอบคุณมากครับ